ครับนี่คืออีกหนึ่งวันนะสำหรับมาตรการป้องกันวิกฤตการณ์น้ำท่วมนะครับ ของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายอาคารมหานานะฮะที่ ได้ร่วมกันนะฮะ เสริมแนวกระสอบทรายจากเดิมนะให้สูงกว่าเดิมนะครับ ประมาณหนึ่ง หนึ่งเมตรครึ่งนะครับ ซึ่งบริเวณประตูตรงด้านนี้นะครับจะเป็นส่วนเชื่อมระหว่าง ประมาณสามสิบเมตรนะฮะซึ่งมีความห่างระหว่างคลองประปานะฮะกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตซึ่งน้ำบริเวณนั้นเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับ ก็น้ำค่อนข้างที่จะซึมเข้ามาบริเวณ หอพัก ดี พี ยู หนึ่งของเรานะครับ
เฮ้ยขัดมันแห้งมันต้องเป็นไข่
ทำไมมันตัวเล็กจังอะผมว่าหนูตัวใหญ่ เป็นอะไรดีกว่า
พี่ก็คิดแข็ง
เป็นแข็งเนี่ยเนาะ
สาวไปที่ไหนใช้ย้ายไม้หน้าสอบยัง
ยังไม่จบเลยเพิ่งเพิ่งเรียนปีหนึ่ง ใช่
นี่ไม่คิดไปต่างจังไม่คิดจะไปเมืองนอกมั้ง
นี่ไปไม่มีเงินขอตั้งหน่อย
ไม่ ไม่มีอะไรนะ